เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่ม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศ พระลานพระราชวังดุสิต โดยมีพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม ในนามของรัฐบาล และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า กล่าวถวายพระพรชัยมงคล พร้อมนำผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน อาทิกระทรวงยุติธรรม กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ กลุ่มบริษัท King Power บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด บริษัทเบญจจินดาโฮลดิ้งจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และวชิราวุธวิทยาลัย เชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่ม ประกอบด้วย ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง พานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน และพานดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน สี่สิบเอ็ด คู่ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ